ครับก็สวัสดีครับ ก็มาพบกับ Tee Review อีกครั้งนะครับ วันนี้ Tee Review จะพาท่านมาชม มะเฟืองหลวงพ่อภักตร์ วัดโบสถ์จังหวัดอ่างทอง มะเฟืองหลวงพ่อภักตร์ วัดโบสถ์เครื่องรางของหลวงพ่อภักตร์หายากยิ่งนัก ทั้งพุทธคุณและประสบการณ์ต่างๆ คนพื้นที่รู้จักกันดี ทั้งเบี้ยแก้สิงตะโพน ตะกรุด และเครื่องรางอีกหลายอย่างที่ท่านได้สร้างเอาไว้ แต่น้อยนักที่จะพบเจอ เพราะเป็นของตกทอด จากรุ่นมาสู่รุ่นที่หายากที่สุดก็คือมะเฟือง เพราะการสร้างจำนวนน้อยมากๆ ด้วยวิธีการสร้างที่ยากยิ่งกว่าตะโพนและเบี้ยแก้ ซึ่งตะโพนและเบี้ยแก้ยังมีให้เห็นหมุนเวียนกันบ้าง แต่มะเฟืองของหลวงพ่อภักตร์จะไม่ค่อยเห็นออกมาหมุนเวียนในวงการเครื่องรางของขลังบ่อยนัก อานุภาพของมะเฟืองของท่านคือเจริญเฟื่องฟูก้าวหน้า ค้าขายดี เมตตามหานิยม หรือใช้ในทางด้านการหนุนดวง แก้กันจากหนักให้กลายเป็นเบา และจากดียิ่งหนุนให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยอุปเทศในการสร้างของท่าน มะเฟืองยังหมายถึงฟันเฟืองของเครื่องจักรที่มีทั้งใช้ในการทดรอบให้ช้าลงและยังใช้เฟืองช่วยให้รอบเร็วขึ้น เหมือนที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นว่า มะเฟืองของท่านใช้ในทางด้านการหนุนดวง แก้กันจากหนักให้กลายเป็นเบา และจากดี ก็หนุนให้ดียิ่งขึ้น ประวัติของหลวงพ่อภักตร์ จันทสุวรรณโน วัดโบสถ์จังหวัดอ่างทอง หลวงพ่อภักตร์ จันทสุวรรณโน อดีตเจ้าวาดวัดโบสถ์ ประวัติของหลวงพ่อภักตร์ท่านเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ที่บ้านท่าขาม ตำบลดอนปลู อำเภอวิเศษชัยชาญ โยมบิดาชื่อ ถมยา โยมมารดาชื่อพุก ในตอนเด็กๆ บิดาของท่านได้นำท่านไปฝากเรียนหนังสือกับปู่เทือน วัดหลวง ตำบลยี่ล้น อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง จนอ่านออกเขียนได้ ต่อมาเมื่อหลวงพ่อภักตร์อายุครบ ยี่สิบ ปี ในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ท่านจึงอุปสมบทที่วัดอ้อย อำเภอวิเศษชัยชาญ โดยมีหลวงปู่เทือน เป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อท่านอุปสมบทแล้ว ท่านได้ติดตามท่าน เจ้าคุณรัตนมุนี ซึ่งเป็นพระพี่ชายของท่านมาอยู่ที่วัดหงส์กรุงเทพมหานคร เพื่อศึกษาคันถธุระและวิปัสสนากรรมฐาน อยู่ที่สำนักพระอาจารย์อูด ศึกษาอยู่เก้าพรรษา หลวงพ่อภักตร์ท่านก็เชี่ยวชาญทางด้านคันถธุระ โดยเฉพาะทางด้านวิปัสสนากรรมฐาน ต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ หลวงปู่เนตร เจ้าอาวาสวัดโบสถ์ได้มรณภาพลง ญาติโยมและชาวบ้าน แถบบ้าน และ บ้านโคกจันทร์จึงได้มานิมนต์หลวงพ่อภักตร์ขอให้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดโบสถ์ และในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า หลวงพ่อภักตร์ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดโบสถ์ หลวงพ่อภักตร์ท่านมี อาจารย์อยู่หลายท่าน ได้แก่อาจารย์วาด ซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่ชายของท่านอยู่ที่บ้านท่ามะขาม ตำบลดอนปู อดีตเคยเป็นขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ แถวชานเมืองอ่างทองและสุพรรณบุรี และเป็นผู้ที่ มีวิชาอาคมสูง ล่องหนหายตัวได้ ต่อมาได้เลิกลาในอาชีพทุจริตโดยสิ้นเชิง แล้วหันเข้าสู่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ต่อมาจึงถ่ายทอดวิชาต่างๆ ให้แก่หลวงพ่อภักตร์จนหมดสิ้น โดยเฉพาะวิชาเบี้ยแก้ ตะกรุดโทน พยันแดง และอื่นๆอีกมากมาย อาจารย์ของหลวงพ่อภักตร์ อีกองค์หนึ่งก็คือหลวงปู่บุญ ผู้มีวิชาอาคมสูง จากแขวงเมืองพิจิตร ซึ่งได้ธุดงค์ล่องมาถึงแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ จนได้มาพบกับหลวงพ่อภักตร์และได้ถ่ายทอดวิชาปลุกเสก เขี้ยวเสือ แกะงาช้างแกะ และวิชาอาคมต่างๆ ให้แก่หลวงพ่อภักตร์ หลวงพ่อภักตร์ วัดโบสถ์ท่านได้สร้างวัตถุมงคล ไว้ให้แก่ศิษย์หลายอย่างด้วยกัน ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ต่างๆมากมาย เช่น เหรียญรูปท่านที่มีทั้งเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดง แต่เป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายาก และสนนราคาค่อนข้างสูง ส่วนเครื่องรางของขลังนั้นไม่ว่าจะเป็นสิงงาแกะ เมื่อนำติดตัวผ่านฝูงวัว ฝูงวัวเหล่านั้นถึงกับแตกตื่นวิ่งหนี และเด่นทางด้านอยู่ยงคงกระพันชาตรี ตะกรุดโทนนั้นก็มีคุณวิเศษ ถ้าลูดไป ข้างหน้าจะเป็นมหาอุด แต่ถ้าลูดไปด้านซ้ายจะเป็นเมตตามหานิยม แต่ลูดไปด้านขวาเป็นมหาอำนาจ ลูดไปด้านหลังศัตรูไม่สามารถตามทัน ตะโพนงาแกะของหลวงพ่อภักตร์ท่านสร้างไว้แจกผู้ศิลปิน มีคุณวิเศษทางด้านเมตตามหานิยม เมื่อนำติดตัว จะเป็น เสน่หานิยมแก่ผู้พบเห็น ส่วนเบี้ยแก้ ของหลวงพ่อภักตร์ วัดโบสถ์เป็นสุดยอดแห่งเครื่องรางของขลัง ที่มีพุทธคุณครบทุกด้าน โดยเฉพาะด้านป้องกันคุณไสย ยาสั่ง แก้เหตุร้ายให้กลายเป็นดี แคล้วคลาดปลอดภัย และคงกระพันชาตรี เบี้ยแก้ของหลวงพ่อภักตร์ท่านจะเรียกประหลอดเข้าตัวเบี้ยแก้ แล้วอุดด้วยชันโลง ใต้ดิน แล้วปิดด้วยตะกรุด ที่ม้วน แล้วทุบให้แบน แปะทับด้วยชันโลง จากนั้นจึงถักเชือกทับอีกทีหนึ่ง การถักเชือกนั้นจะถูกถัก เปิดด้านบนของตัวเบี้ย ให้เห็นลายหอยเบี้ย ลายถักส่วนมากมักเป็นลายถักกระสอบ วนเป็นเส้นรูปไข่ ตามตัวเบี้ย การถักห่วงจะถักเป็นด้านหลังสองห่วง หรือด้านบนหูเดียวก็มี บางตัวนั้นอาจจะมีที่ทำเป็นตะกรุดร้อยเชือกคาดเอวก็มี มีทั้งจุ่มรักและไม่จุ่มรักก็มี หลวงพ่อท่านได้มรณภาพในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สิริอายุ หกสิบ ปีครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ Tee Review นำมาเล่าเกี่ยวกับมะเฟืองหลวงพ่อภักตร์ วัดโบสถ์จังหวัดอ่างทองให้ท่านได้ฟังในวันนี้สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ